เคยเป็นไหมคะต่อขนตาให้ลูกค้าบางคนติดทนนาน สามถึงสี่ สัปดาห์ บางคนไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์ขนตาหายหมดเลย ทั้งๆที่ใช้กาวตัวเดียวกัน วิธีการต่อขนตาก็เหมือนกัน การติดทนนะคะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาวหรือว่าวิธีการต่ออย่างเดียวค่ะ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศก็มีส่วนนะคะ ฝนตก อากาศหนาว อากาศร้อน ความชื้นสูง ความชื้นต่ำ มีส่วนหมดเลยค่ะ และสภาพผิวหน้าและพฤติกรรมของลูกค้าก็มีส่วนเช่นกันนะคะ อย่างเช่นลูกค้าบางคนผิวมันผิวแห้งก็มีส่วนค่ะ หรือลูกค้าบางคนชอบนอนคว่ำหน้า นอนตะแคงหน้า หรือชอบดึงขนตาเล่น ชอบขยี้ขนตา เป็นภูมิแพ้ตาก็มีส่วนเช่นกันค่ะ เรื่องของการต่อขนตาให้ติดทนนะคะ ก็มีสอนในคลาสเรียนนะคะ ในคลาสเรียนเนี่ยจะทำให้คุณปลดล็อกได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดทน เรื่องต่อขนตาให้สวย หรือเคล็ดลับในเรื่องของต่างๆในการต่อขนตานะคะ ก็สนใจทักมาส่วนตัวได้เลยนะคะครูสอนแบบ private ที่แบริ่งสมุทรปราการติดกรุงเทพค่ะ และเฉพาะเดือนเมษายนนี้นะคะ ครูสอนที่ภูเก็ตค่ะ ช่องทางการ